สวัสดีครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์ไรทุกท่านนะครับพี่น้อง
ว่าโกแก่ตัวนี้สิมันหรือบ่มัน พี่น้องต้องติดตามผลงานนะครับ
ไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นบั้งไฟโก๋แก่นะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟ
ท่านกำนันเนี่ยก็คือ
บ้านธาตุน้อยนะครับ ตอนนี้กำลังแย่ต่อไฟอยู่นะครับพี่น้องครับ
3 2 1แล้วเนาะ เบิ่งแล้วนะครับท่านกำนันเบิ่งแล้วเรา
ตอนนี้
ธรรมดาครับ
ใกล้สิแล้วนะครับเหลืออยู่
ยังอีกหลายมือเด้อครับเด้ออีก 2มือครับอีพอกำนันกับอีพอพยาบาล
4 คนบนฐานนะครับ 4 คนบนฐาน
พร้อมเสียงพร้อมร่างกายไว้นะครับเพื่อพี่เป็นน้องเฮานะครับชุมชนเบิ่งแล้ว ชุมชนธาตุน้อยเฮานี่ตำบลธาตุน้อยเข้มแข็งนะครับผมเบิ่งแล้วมีแต่ คนที่เข้มแข็งมากๆนี่ครั้งแรกที่ผมกลับมาเป็นธุรการมองนี่นะครับ ส่วนอื่นไปจากทางต่างจังหวัด ขอบคุณหลายๆเด้อท่าน สิ่งใด ผากไปบ่มวนหูมวนทั้งซ้ายทั้งขวากะดี
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดไว้นะครับพี่น้องครับ โอ้มันตาอยู่นะครับ
ลูกหลานกราบประทานอภัยย่อมือทุดต่อ นะครับ
หวังว่าสิสร้างผลงานให้พี่ให้น้องได้ภาคภูมิใจนะครับทีมงานโก๋แก่นะครับ
ส่วนหมอลำกับทางคนละต้นโพ ลำต้นคำนะครับ แน่นอนของเพิ่นนะครับที่มหรสพให้พี่น้องเฮาชื่นเบิ่น
เรื่องคุณภาพผลงานที่ผ่านมาบ่ต้องถามถึงบ่ต้องถามหานะครับเป็น ที่ กล่าวขานกันเป็นอย่างดีนะครับทีมงานโก๋แก่นะครับ มาลุ้นกันว่าที่สร้างผลงานให้พี่ให้น้องได้ส่ำใด สร้างมูลค่า ได้ส่ำใดนะครับพี่น้องครับ หวังว่าสิสร้างรอยยิ้มให้พี่ให้น้องนะหวังนี้ พี่น้องให้ความหวังนะครับสำหรับโก๋แก่ อย่าทำให้พี่น้องของเราผิดหวังนะ หลายๆคนตั้งตารอนะครับสำหรับบั้งไฟบั้งนี้
เหลืออีก3มัดนะครับ
นะครับ
อีก3มัดกับอยู่ในฐาน พี่น้องอดใจไว้อดใจรอ เพื่อทำการ ให้เสร็จสรรพนะครับ
เบิ่งลำเนื้อลำตัวกันอีกรอบนะครับก่อนสิ ทะยานขึ้นท้องฟ้า โก๋แก่ของแท้นะครับ โก๋แก่ของแท้ครับ
น่าจะเป็นสี่บังเครื่องฐานนะครับ น่าจะเหลือของ อยู่บนฐานหนึ่งบัง ป๋าปันสังลุย นะครับแล้วบาดนี้ก็จ็อกกี้เขียวแล้วก็นภาเบิกฟ้า
ควนมันมานี่ควนมัน
นะครับ สี่บังเครื่องฐานนะครับ
ที่มา พี่น้อง ให้แฮงอกแฮงใจหลายนะครับ
ผม เบานี่ที่ว่าที่เหลืออยู่ในเต็นท์ที่3แต่ละนาย
สำหรับบั้งไฟบั้งนี้
ติดต้องกระดอกเนาะ ครับ
อีกอึดใจเดียวนะครับพี่น้อง เอาก็จะได้ชมผลงานของทีมงานโก๋แก่แล้วครับ บ่นานเกินรอ เนี่ยต่อสายไฟเป็นที่เรียบร้อย พี่เลี้ยงเหลือผู้เดียว อยู่บนฐาน หนึ่งคนบนฐาน นะครับตอนนี้ ว่า
แต่งให้ดีแต่งให้งามนะครับทีมงานโก๋แก่นะครับมอบเป็น มัดเด็ดประจำมือ
พี่เลี้ยงลงจากฐานนะครับบอกเจ้าที่เจ้าทาง ไหว้แม่ธรณี ขอให้แม่ฟัง ผู้ข้าขึ้นสูงๆลงสาๆทำเวลาหลายๆนะครับ สั่งรังใดให้พี่ให้น้อง
มืออื่นกับบุญไหลบ้านงานไหลหมอกนะครับ
ทั่วหน้าทั่วตานะครับ ธงแดงลงธงเขียวขึ้นนะครับนั่นคือสัญลักษณ์ว่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนดาเดือนทำหน้าที่ต่อไปนะครับ
บั้งไฟของเขาพร้อมแล้วนะครับ ขอให้ทีมงาน
ขอบคุณครับ
โก๋แก่จงโชคดีโชคหมาน
โก๋แก่ มันทุกเม็ดทุกมองทุกจุดปลอดภัย ขอทีมงานโก๋แก่มันทุกเม็ด ขึ้นสูงสูงลงใกล้ๆได้คะแนนหลายๆ ทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปไปอุ้ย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 โอ้ย ไล่ไปยังบ่ล่ำยังมาล่ำอยู่วะนี่แม่ อ่ะพอสู่ไปต่อครับ
โอ้ โก๋แก่มันทุกเม็ด เสร็จทุกรายนะครับ
มันจบแล้วไอ้แฟง
มวยมาสั่งว่าเถอะ
บั้งไฟ
ยังอยู่ยังอยู่
ลำดาบนะครับ บั้งไฟลำยอดนะครับ
เบิ่งกันไปก่อนนะครับก็ท่านด่วนสรุปนะครับเปิดติดเรียบร้อย วันติดจางออกจางออกหางดี อ่ะ เอาเบามาสู่ละองศาบ่ได้แต่เอาเบามาสู่ มากหน่อยสำหรับติดตาม กันไปก่อนครับพอท่านสรุปนะครับ หมุนตีเป็นลูกแคบๆเบาๆ อยากเผาหน่อยเด้อบารินเด้อ อยากเผาหน่อยครับ มื้อนี้บ่ได้ว่าเบาดีเบาดีเลยล่ำกับบ่ได้ล่ำดอกเบิ่งแล้วนั่น เฮ้อ วันติดบางๆเคลื่อนตัวมาโยกหน้าโยกหลัง อย่า ใส่หัวตีวงกว้างๆเบาๆ โอ้ยรูปลักษณ์แบบนี้เป็นร่องเดบาลินเลยเฮา ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เล่าแบบตัวปาลิน อย่างทำเวลาของโกแก่ครับ อย่าโยกหลายๆเบาๆไว้ นาฬิกาเพื่ออย่างสาย130 คะแนนผ่านไป
130แล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งว่าสิทำเวลาให้พี่น้องได้ซ้ำใดนะครับเนาะ
นี่เด้อเบิ่งน้ำกันครับนี่ แน่มาวันนี้ใส่หัวไหลเด้อบาลินเด้อบานี่โยกนะครับไหลนะครับเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ หลังจากนอนมานะครับ เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไป200น้อยๆนี่
ไหลแล้วครับ ที่ตำแล้วครับที่ตำแล้วครับ
ขาวน้อยๆบางๆแน
โอ้ไว้แฮงค่รับ
กันว่า200มันก็โยกแข้งกระบาดนี่
เห็นแล้วครับอยู่ปลายไม้ครับ
เอา
เห็นแล้วครับ
ได้สำใดให้สำนั้นละ
อยู่ปลายไม้ครับพี่น้องครับ
อันเด้อปาลินเด้อเบิ่งเด้อซ้ายก้อนขาวสงูสองก็เป็นคู่นะครับนั่น
รับปลายไม้ไปที่เรียบร้อยครับ
เริ่มกระทบก้อนขาวเข้ามานะครับ
รับปลายไม้แล้วครับเดี๋ยวลงมาเบิ่ง
เอียงล่อนได้วันนี้ ไปทางเขาออดหลอด
ลงแล้วครับ ปลายไม้แล้วครับพี่น้องครับ
ทางทำเวลา ตามลงมา ตึ้ง195 คะแนน
195ครับสำหรับโกแกนะครับปีนี้ก็ทำดีที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้สร้างเพิ่นนะครับเนาะ สู้กันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ